สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับว่าเมื่อเดียวเมื่อหนึ่งถือกล้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพ่อสว่างแดนดินครับพี่น้อง พ่อจะพาพี่น้องเบิ่งการก่อสร้างสะพานข้ามแยกบางกะปิครับจากสามแยกกะปิฮอดพี่แล้วครับอ่าเดอะมอลล์แมคโครไปแล้วครับว่าสิเป็นไหน มานะพี่น้องเนาะไปไปติดตามร่วมกันครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเด้อยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง ขอบคุณครับทุกกำลังใจเด้อเพื่อนใหม่ฝากคอมเมนต์นะครับสองสามเมื่อพ่อจะไปเยี่ยมไปยาม เพื่อนเก่าก็ให้กำลังใจโดนๆคือเก่าครับพี่น้อง เมื่อนี้ อัมพรสิพาพี่น้อง เลาะเบิง การก่อสร้างสะพานข้ามแยกครับพี่น้อง บางกะปิ หลังจากที่เพิ่นก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเพิ่นก็รื้อสะพานเก่าออกครับพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้สร้างทดแทนใหม่ครับ สร้างทดแทนใหม่ทั้งไปและกลับมาเบิ่งความคืบหน้ากันครับพี่น้องว่า เพิ่น สร้างฮอดไสแล้วครับ ผิดพลาดประการใดก็ อัมพรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ภายในคลิปนี้ขอโทษอภัยครับบ่มีเจตนา สิเฮ็ด ให้พี่น้องบ่สบายใจดอกแต่ก็อยาก สื่อสารอยากให้พี่น้องเห็นความคืบหน้าว่าการก่อสร้าง สะพานข้ามแยกบางกะปิเพิ่น ล่าสุดเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วว่าต่อไปพี่น้อง ตอนนี้ผมมุ่งหน้าสิ ไปเดอะมอลล์ครับ เดอะมอลล์บางกะปิพี่น้อง มอลล์บางกะปิเพิ่นก็สร้าง สะพานครับเห็นบ่ครับ สะพาน เลี้ยวเข้าห้างครับพี่น้อง ไปเบิ่งย้ำกันครับแต่ว่าเดอะมอลล์เพิ่นก็ว่าเพิ่นเปิดตามปกตินะครับเด้อ นะครับเพิ่นเชื่อมไปเลยพี่น้อง ล่าสุดครับเมื่อนี่ วันจันทร์ต่อการจราจรก็สบายสบายครับพี่น้อง สบายสบาย สร้างแล้วในการจราจรก็ ด้านบนสะพานก็สิ สะดวกสบายพี่น้อง พี่น้องย่างเรือน้ำกัน เนาะ คือบูปลาบูดงแมงสิเนาะพี่น้องมันนี่เนาะ การ สื่อสารครับ ย่างเบิ้งน้ำกันพี่น้อง สั่งแล้วการจราจร บางกะปินี่ เข้าท่าได้พี่น้อง <coughs> อย่าลืมนะครับเด้อชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ผ่านข้ามแยก บางกะปิ ความคืบหน้าล่าสุดครับพี่น้อง เดือนสิงหา ชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจคือเราครับพี่น้อง ขึ้นไปเบิ้งข้างบนกันพี่น้อง ว่าเป็นยังไง แถวบางกะปิเนี่ยทุกคนจะรู้ดีครับจะมีห้างเดอะมอลล์ห้าง โลตัส เดอะมอลล์โลตัสแมคโครครับพี่น้อง นี่สกายวอล์กสกายวอล์กเพิ่งก็เฮ็ดได้หลายนะพี่น้องเดี๋ยวอัมพรจะพาเบิ่งพี่น้องเบิ่งสกายวอล์ก เห็นบ่พี่น้อง โอ้ ทางเดินสกายวอล์กเพิ่นก็สีแล้วล่ะพี่น้อง ผมเลยเดี๋ยวมอมาครับตอนนี้อยู่แยกแฮปปี้แลนด์ โอ้นครับ มันสร้างว่าใส่แล้วพี่น้องไปไปเบิ้ง เมื่อยอยู่ด้วยนี่ ย่างก็ได้พี่น้อง เพื่อท่านผู้ชม เห็นบ่ครับคุณนะ ทางเดินสกายวอล์ก จักหน่อยการจราจรก็ สบายครับการเดิน บ่ต้องลงมาเดินข้างล่างครับ สกายวอล์กเพิ่นสร้างให้พร้อม อุ่นละครับ บ่พี่น้อง อันนี้คือ สะพานข้ามแยกครับบางกะปิครับ ข้ามจากเสรีไทยครับพี่น้อง มา ลาดพร้าวครับพี่น้อง ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ อัมพรเคย อัมพรลงไว้แล้วล่ะ ไปเบื้องย้อนหลังได้ครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลือง การขึ้นการนั่งนิ่มบ่ด้วยจังไดครับพี่น้อง การขึ้นการลงเป็นยังไง ห้างตะวันนา ไปพี่น้องย่างกันต่อครับ เฮ้ยขี่ตลอดพี่น้องมานั่งมาย่างนี่เมื่อยเด้ครับนี่ สถานีบางกะปิ สายสีเหลืองเพิ่นครับ เข้าสถานีแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศด้านบนครับ ว่าสะพานเพิ่นสิสร้างฮอดไสแล้วพี่น้อง ไป ย่างเอาครับพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศด้านบนครับพี่น้อง <coughs> ทางขึ้นสถานี สายสีเหลืองครับสถานีบางกะปิ พูดแล้วครับ เอ้าฟังขาออกเนี่ยใส่เดี๋ยวได้เดี๋ยวต้นนี้พี่น้อง โอ้ แจ๋วแท้ เนี่ยครับพี่น้อง สะพานข้ามแยกบางกะปิโอ้สร้างคืบหน้าได้หลายครับ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้สิได้เปิดแล้วฟังขาเข้าเมืองนี่ ถ้าเปิดใช้บริการก็สิเบ้ย สุดยอดเลยครับ เป็นข้อมูลครับในการจราจรเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายคลิปนี้กับอัมพรสว่างแดนดินก็ ขอบคุณหลายๆด้วยครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ พบกันคลิปหน้าครับ ว่าอัมพรสิพาพี่น้องไปเกาะติดการก่อสร้างหรือเรื่องอย่างไรครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ